ช่วงสิ้นปีของแต่ละปีถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการจัดอันดับของทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาร์ทโฟนยอดเยี่ยมก็ตาม หรือว่าเทรนด์ต่างๆที่มาแรงในปีนั้นๆ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของ application ยอดนิยมด้วย อย่างล่าสุดค่ะทาง Google เขาก็ประกาศออกมาแล้วนะคะ สิบ application ยอดนิยมบน Google Play ส่วนจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เอามาเล่าให้ฟังกันค่ะ application อันดับ สิบ ของเราเป็นแอปเอาใจเด็กๆ แล้วก็คนที่ชอบระบายสีค่ะ กับแอปที่มีชื่อว่า Colorfy application นี้เขาก็จะมีรูปมาให้นะคะ ร่างแบบขาวดำ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกไประบายสีได้ตามจินตนาการ ซึ่งก็จะมีรูปให้เลือกหลากหลาย ให้เราได้ฝึกความคิดฝึกจินตนาการกันค่ะ นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นข้อดีของสื่อยุคใหม่ด้วย เพราะว่าไม่ต้องเปลี่ยนสมุดระบายสีบ่อยๆ แบบนี้ไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่าค่ะ มาต่อกันที่แอปอันดับที่ เก้า ของเรานะคะกับ Background เอช ดี application ตัวนี้จะเป็นแอปช่วยให้เราเปลี่ยน wallpaper ได้แบบไม่ซ้ำซากจำเจ มี wallpaper ความละเอียด เอช ดี ให้เลือกมากถึง แปดพัน ภาพเลยทีเดียว สำหรับใครที่เป็นคนไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ ไม่อยากตื่นมาแล้วเจอหน้า wallpaper แบบเดิมๆ แต่ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ก็ลองใช้ application ตัวนี้ดูได้ค่ะอันดับที่ แปด ของเราก็คือ TouchPal Emoji Keyboard ค่ะ application ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรเดิมๆ ชอบปรับแต่งเครื่อง เพราะว่าอันนี้ค่ะจะทำให้เราสามารถปรับธีมของคีย์บอร์ดของเราตามสไตล์ได้เลย นอกจากนี้ยังมีอีโมจิและอีโมติคอนมาให้เลือกกว่า แปดร้อย แบบด้วย ที่สำคัญยังใช้แบบ swipe เพื่อให้การพิมพ์นั้นง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นได้ด้วยค่ะอันดับ เจ็ด นั่นก็คือ application ที่ช่วยในเรื่องของการถ่ายรูปอย่าง Retrica ค่ะสำหรับ application ตัวนี้ก็คือจะช่วยให้เราถ่ายรูปแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ตกแต่งภาพได้ครบแบบ all in one ก่อนที่จะแชร์สู่โลกโซเชียล โดยมีความพิเศษอยู่ตรงที่เราสามารถเลือกดูภาพแบบที่ใส่ฟิลเตอร์นั้นๆก่อนที่จะเลือกใช้ฟิลเตอร์ได้จริงด้วย งานนี้ถ้าเกิดใครสนใจชอบการแต่งภาพแล้วก็ลองไปดาวน์โหลดดูน่าจะเป็นอีกหนึ่งแอปที่เหมาะกับการถ่ายภาพช่วงปีใหม่นะคะแอปอันดับที่ หก ของเรางานนี้เอาใจเกมเมอร์สุดๆ กับแอป Twitch ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นเกมเมอร์ต้องรู้จักแอปนี้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการจะไปดูการ cast เกมของคนอื่น หรือว่าผู้เล่นคนอื่นที่เขาไปรีวิวเกมไว้ แอปนี้แหละค่ะจะเป็นช่องทางที่ดีที่สุด งานนี้เกมเมอร์โหลดเลยอันดับที่ ห้า ของเราเป็นแอปที่ฮิตมากๆในฝั่งวัยรุ่นอเมริกาอย่าง Dubsmash ค่ะ application ตัวนี้จะให้เราถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ พร้อมกับเลือกเสียงประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเสียงประกอบจากการ์ตูนภาพยนตร์หรือว่าตัวละคร character ต่างๆ หรือจะพากย์เสียงเองก็ได้นะคะ งานนี้จึงทำให้เราสามารถส่งเป็นคลิปข้อความสั้นๆ ให้กับเพื่อนๆบนโลกโซเชียลดูกันได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันในการส่งข้อความหากันค่ะอันดับที่ สี่ ของเราแอป Microsoft Word ค่ะ สำหรับ application ตัวนี้ทุกคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ในการใช้จัดการไฟล์งานเอกสารต่างๆ ปกติมีอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดอยากเอาใส่สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตออกไป ก็ลองใช้ตัวนี้ดูรับรองความสามารถครบเครื่องเหมือนใช้บน พี ซี อันดับที่ สาม ของเราก็คือ Google Translate ค่ะสำหรับ Google Translate เป็น application แปลภาษาที่ใช้กันมานานแล้ว โดยสามารถแปลได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดปุ๊บให้แปลปั๊บ การกรอกข้อความลงไปแล้วกดแปลเป็นภาษาอื่น นอกจากนี้ยังรองรับการถ่ายภาพแล้วแปลตัวอักษรในภาพ หรือแค่ยกกล้องขึ้นมาบางภาษาก็รองรับการแปลภาพนั้นแล้วล่ะค่ะ ซึ่ง Google Translate ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง application ช่วยชีวิตเวลาไปต่างประเทศสำหรับใครหลาย ๆ คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไป backpack เพราะว่างานนี้เขารองรับการแปลภาษามากกว่า เก้าสิบ ภาษาทั่วโลกเลยทีเดียวส่วน application อันดับ สอง ของเราก็คือ Skype ค่ะสำหรับ Skype เป็น application ที่หลาย ๆ คนรู้จักกันดีแล้วก็ติด top hit มานานหลายปีนะคะ เพราะว่าแอปตัวนี้เป็นแอปที่เอาไว้ใช้สื่อสารกับคนที่อยู่ไกลกันให้ใกล้กันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยโดยการส่งแชทหรือว่าส่งวิดีโอคอลหากัน งานนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเชื่อมความสัมพันธ์คนไกลให้ใกล้กันก็ลองใช้ดูค่ะ อันดับที่ หนึ่ง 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 ของปี สองพันสิบห้า ปีนี้นะคะ ก็คือแอป Google Photo ซึ่ง application ตัวนี้ถือว่ามีพัฒนาการอัปเดตฟีเจอร์ออกมาหลากหลาย แล้วก็ทำให้ใช้งานได้คุ้มค่ามากขึ้นนะคะในปีนี้ Google Photo แต่เดิมเนี่ยเอาไว้เก็บรูปภาพก็จะมีการช่วยตกแต่งรูปภาพอะไรเล็กๆ น้อยๆ ให้เราได้บ้าง แต่ว่าล่าสุดค่ะว้าวกว่านั้นเพราะว่าสามารถให้พื้นที่ในการ backup รูปขึ้นไปเก็บเอาไว้บนคลาวด์ได้ งานนี้เครื่องไม่เต็มเมมไม่ต้องการเพิ่มแน่นอนนะคะ รวมถึงแอปนี้ยังมีความฉลาดตรงที่เมื่ออัพรูปของเราขึ้นไปบนคลาวด์ให้แล้ว ก็จะทำการลบรูปภาพนั้นที่อยู่บนเครื่องของเราด้วยทำให้คืนพื้นที่ของเมมได้ ที่สำคัญเวลาที่เราจะกด search หาภาพยัง search ง่ายๆด้วย keyword อีก งานนี้ถือว่าเป็น application ยอดเยี่ยมแห่งปีจริงๆเลยค่ะ และเนี่ยแหละค่ะก็คือ สิบ แอปยอดเยี่ยมใน Google Play Store ที่จัดอันดับโดย Google ปี สองพันสิบห้า แอปไหนใครยังไม่มีเนี่ยรีบไปโหลดนะคะ เดี๋ยวจะเอา